เด็ก คือจะทำเห็นไหม
วิธีทำสายสิญจน์จ้า
ก็อันนั้นศาสนาศาสนาพุทธคือกัน
พูดจ้า
โอ้พุทธก็ต้องทำ
เขมรทำอยู่
อืม
เขมรเขาทำดีนะ
เออ
วันศาสตร์นะ
วันศาสตร์เดี๋ยวก็
อ๋อ
จะไปไปดูด้วยตอน วันดับ
วันที่เท่าไหร่
มาได้ดู
วันที่หกบอก
วันที่เดือนหน้าบ่
เออ
อ๋อ
เมียนบอกไหม บ้านมือ วันที่เอ่ย
วันที่หก
วันเรียบปินิเตเลยไงในวันไงในไงเบย
กุมตุลา เออไงได้ไงใบก็
ก็มือ
ไง
ดับปีตนับไงตีแม่น
ใจนะ เออเออ
อยู่อีกสิบสองวัน วันดับ
มือปฏิทินยังวันที่หกสิบสี่
คืน
ขึ้นสิบสี่เรมสิบสี่ค่ำ
เออ เรมเรมสิบสี่
เดือน เตวันที่ห้า วันที่หกเดือนเมษโดย
ไงได้
วันเออไงได้
นี่ติดบ้านมือหนึ่งที
เขมรกับศาสนาพุทธเขมรต่ำนะเขาก็เฮ็ดดี
อืม
เห็นตะกี้คืออุยเซนปรีโน
อืม
คือสมเบิมนะพวกเขมรตำนะเขามี ใบสีอะไรอะไรโอ้ย เบิ่มนะอย่างเคยกี่คือไอ้หมื่นเพชรเนาะ
เออเออ
ทุกอย่างเขมรเนี่ยแต่เขาเฮ็ดคักนะ พอแต่ มันโควิดอย่างนี้ <laughs> ครบประเทศ